จะมาแชร์ 13 เรื่องนะคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยเลือกที่จะไม่ทำนะคะ มันเป็น 13 เรื่องที่อิงได้ฟังนะคะ มาเมื่อเช้านี้แล้วก็มานั่งคิดกับตัวเองค่ะว่าเฮ้ยเราเนี่ยผ่านข้อไหนบ้าง เรายังขาดข้อไหนอยู่นะคะ มันสามารถนำมาเติมเต็ม มันก็มีประโยชน์เนาะสำหรับเราที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ เดี๋ยวฟังดูแล้วกันเนาะ
ข้อ1เนี่ยนะคะเราจะไม่มานั่งเสียใจเรื่องของตัวเองนะคะเรื่องนี้คนที่มีความเข้มแข็งทางด้านของจิตใจเนี่ยจะไม่ทำนะคะก็อย่างเช่นนะคะถ้าเกิดเราอยู่ในวัยกำลังมีความรักนะคะแล้วเราเพิ่งอกหักจากแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะไม่มานั่งเครียดนะคะไม่มานั่งบ่นว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงเลิกกับเราทำไมเขาถึงไม่คบเราต่ออะไรอย่างงี้นะคะก็คือปล่อยมันไว้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะมันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เนาะ
หรือเมื่อกี้เราอาจจะผ่านเหตุการณ์อย่างเช่นเราเจอรถชนมาแล้วพอเรามาเจอ เพื่อนนะคะเราก็เล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนฟังอีกนะคะมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยย้ำอยู่ในอดีตแต่วันนี้ดีไหมถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นมา พูดในเรื่อง สำคัญที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเราควรไปข้างหน้าไม่ควรที่จะแบบมานั่งนึกล้าหลังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ข้อที่2นะคะ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งไม่ทำก็คือว่าไม่ยอมให้ใครมาบงการชีวิตค่ะหรือไม่ยอมให้ใครเข้ามาจัดการชีวิตของเราอย่างวันนี้นะคะถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจเราก็ไม่ต้องรอ downline หรือว่าองค์กรประสบความสำเร็จก่อนค่ะแต่เราสามารถสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเราเองได้เลยข้อที่3นะคะคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยเลือกที่ จะไม่ปฏิเสธความเปลี่ยนแปลงค่ะวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมันมีหลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้ใหม่นะคะอย่างเช่นการใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าการใช้เงิน จากแอปพลิเคชันต่างๆที่เราไม่ต้องพกเงินสดอย่างเงี้ยนะคะคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยก็จะเลือกที่จะปรับเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะพัฒนาตัวเองเพื่อให้ สามารถใช้ชีวิตท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุข เช่นในยุคนี้เขาทำอะไรกันเราก็จำเป็นที่จะต้องทำให้เป็นนะจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเลยค่ะหรือตอนนี้เราอาจจะยังขับรถไม่เป็นนะคะแต่ว่า ถ้าเราทำธุรกิจเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จเติบโตแน่นอนว่าพื้นฐานทักษะนี้เราควรจะต้องเป็น เราก็ยอมเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนนะคะไปเรียนขับรถนะคะเพื่อให้เราขับรถได้ไม่ต้องรอใครเราสามารถ ทำได้ด้วยตัวเองเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ ข้อ4ค่ะไม่โฟกัสกับสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ แต่ให้เลือกโฟกัสกับสิ่งที่ แต่ให้เลือกโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือตัวเองนี่แหละค่ะ ควบคุมตัวเองให้เป็นคนคิดบวกนะคะมีทัศนคติที่ดีมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อที่5ค่ะ ก็คือ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยจะไม่เลือกที่จะเอาใจทุกคน เพราะว่าการเอาใจทุกคนเนี่ยนะคะบางทีมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะเสียเวลาไปกับเรื่องจะต้องแบบเอาใจกลัวเขาไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาแล้วก็ช้า แล้วเราก็จะไม่ได้ก้าวหน้านะคะ ข้อที่6ค่ะก็คือไม่กลัวความเสี่ยงที่เราสามารถประเมินได้ค่ะความเสี่ยงที่ประเมินได้ก็อย่างเช่นวันนี้ถ้าเกิดเราตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรบางอย่างนะคะให้เรามองดูผลในอนาคตสักประมาณ3ปี5ปีค่ะว่าสิ่งที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงกำลังเริ่มใหม่ที่กำลังทำเนี่ยมันให้ผลดีกับเราไหมนะมีผลกระทบกับชีวิตยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะคะหลายคนเนี่ยนะคะไม่ยอมที่จะเสี่ยงเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นนะคะอย่างเช่นวันนี้ค่ะเรา ทำงานค่ะก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยอยู่กับกองเหรียญบาทเนี่ยเยอะๆนะคะเราไม่ยอมสละตัวออกมาจากกองเหรียญบาทเพื่อให้มาเจอแบงค์พันที่รออยู่ข้างหน้าค่ะแต่แบงค์พันแบงค์นี้นะคะมันไม่ได้หยิบง่ายๆนะมันจะต้องเขย่งมันอาจจะต้องกระโดดบ้างอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ไม่กล้าที่จะออกมาเพื่อทำอะไรใหม่ๆนะคะเพราะว่าเขากลัวความเสี่ยง แต่คนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะคะเขาจะไม่เลือกทำแบบนี้ค่ะเขาจะไม่กลัวความเสี่ยงกับสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดเขาไม่เสี่ยงสิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับชีวิตเขาว่ามันคืออะไร ข้อที่7นะคะก็คือไม่ครุ่นคิดนะคะหรือว่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของอดีต คนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยนะคะก็จะเลือกที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อความก้าวหน้าเพราะว่าถ้าคิดถึงแต่เรื่องอดีตแล้วมันทำให้จิตตกอย่างเงี้ยค่ะก็คือคิดถึงเรื่องที่มันผ่านมาที่ทำให้เราแบบไม่สบายใจนะคะหรือว่านอยนะคะหรือว่าจิตตกเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะ ยึดติดเนาะแล้วก็ไม่ก้าวหน้าค่ะงั้นเราก็ไม่ต้องคิดมันเยอะค่ะปล่อย ข้อที่8นะคะคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยเลือกที่จะไม่ทำผิดซ้ำค่ะแน่นอนว่า เราเนี่ยก็สามารถทำผิดได้ค่ะนะคะแต่คนที่มีจิตใจเข้มแข็งจะเลือกที่จะไม่ทำผิดซ้ำก็คือเลือกที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงค่ะเพื่อให้มันไม่เกิดความผิดซ้ำซาก แล้วก็ไม่โยนความผิดนั้นให้กับคนอื่น ข้อที่9นะคะก็คือคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยจะไม่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่นค่ะแต่กลับกันคือจะแสดงความยินดีชื่นชมที่โอ้เขาอุตส่าห์พยายามจนชีวิตเขาประสบความสำเร็จได้อย่างเงี้ยน่าชื่นชมมากๆนะคะแล้วก็ข้อ10ก็คือคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยนะคะเขาจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ข้อที่11นะคะ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยนะคะ ไม่กลัวการอยู่คนเดียวไม่กลัวความเหงาอย่างเช่นในบางสถานการณ์ที่เราอาจจะต้องใช้ชีวิตคนเดียวอย่างเช่นไปกินข้าวคนเดียวเดินทางคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเขาสามารถทำเรื่องนี้ได้ค่ะ โดยไม่ต้องรอใคร
แล้วก็ข้อที่ 12 นะคะ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยเขาจะไม่คิดเรื่องของหนี้บุญคุณค่ะ การที่เราทำบางสิ่งให้กับคนนะคะ นั่นคือไม่ใช่หนี้บุญคุณแต่นั่นคือสิ่งที่เราควรจะทำให้ณเวลาตอนนั้นเนาะ แล้วก็ข้อ 13 ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือไม่เร่งรัดเวลามากเกินไปนะคะ ในความสำเร็จนะคะ มันก็จะมีระยะเวลาของมันอยู่นะคะ ไม่เร่งรัดเวลามากเกินไปค่ะ และรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลานะคะ มันต้องใช้กระบวนการในการกระทำนะคะ นี่ก็เป็น 13 ข้อที่ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งค่ะ ไม่เลือกที่จะทำ วันนี้เรื่องนี้เนาะมันก็ทำให้เรานะคะ ได้เข้ามานำเรื่อง 13 ข้อนี้เข้ามาดูว่าเราอะยังทำข้อไหนอยู่หรือว่าเรา ขาดข้อไหนนะคะ เพื่อที่จะมาเกลาตัวเองแล้วก็เติมเต็มเนาะ เพราะว่าชีวิตเนาะมันก็จะต้องเดินไปข้างหน้านะคะ ดังนั้นการ ได้เห็นตัวเองนะคะ จากการฟังพอดแคสต์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรดีๆ ก็จะนำมาเล่านำมาแชร์ต่อนะคะทุกคน